สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับพบกับเราอีกแล้วนะครับ ผมพี่ปุ๋ยนะครับวันนี้จะมี trick ดีๆในการฝึกกล้ามเนื้อหน้าท้องเนี่ยดูนะครับ fit and firm แบบนี้พี่ปุ๋ยครับวันนี้จะฝึกหน้าท้องนะครับมีไหมอยากฝึกหน้าท้องแบบชัดๆไหม
ค่ะ ใช่อยากได้คมคม
คมๆคมๆก็คือชัดๆลึกๆนะครับเพื่อนๆ
คมชัดลึก
เพราะว่าจะใช้ในการแข่งขันในเดือนเมษาใช่ไหมครับ
ใช่
ในวันนี้เรามีเทคนิคแล้วก็การฝึกดีๆมุมดีๆในการฝึกกล้ามเนื้อหน้าท้องทั้งบนกลางล่างเลย นะครับโดยที่ใช้แค่เก้าอี้ตัวเดียวนะครับ
ค่ะ
ท่าแรกที่เราจะฝึกนะครับก็คือนี่ครับเป็น leg raise นะครับฝึกกล้ามเนื้อท้องล่างนะครับจะฝึกยังไงมาชมกันครับ พี่ปุ๋ยนั่งเลยครับนั่งไปปลายนะ มือจับข้างหลังนิดนึงครับ ครับ เวลาเตะขึ้นนะครับสำหรับมือใหม่นะครับให้งอเข่าอย่างนี้แล้วดึงเข้าไป อย่างนี้ได้นะครับสำหรับมือใหม่นะครับลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออก2สำคัญนะครับเกร็งหน้าท้องไว้ก่อนนะครับ ดี4ขอ10 ครั้งครับพี่ปุ๋ย5 6 7เวลาลงนะครับปล่อยขาลงช้านิดนึงนะครับและเกร็งหน้าท้องไว้9ดี10ขออีก2 ครั้ง11 12เป็นไงบ้างพี่ปุ๋ย เมื่อกี้สำหรับมือใหม่ข้อควรระวังอีกท่านี้นะครับก็คือระวังปวดหลังนะครับสำหรับคนที่ฝึกใหม่ๆนะครับแนะนำเลยอย่าเอนตัวไปมากนะครับแล้วก็ดึงเข่าเท่าที่เราดึงไหวนะพี่ปุ๋ยนะ
ค่ะ
เพราะพี่ปุ๋ยเนี่ยแข็งแรงแล้วนะครับแล้วก็กล้ามเนื้อหลังของพี่ปุ๋ยค่อนข้างแข็งแรงนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านที่ยังไม่แข็งแรงก็เริ่มจากง่ายๆก่อนนะพี่ปุ๋ยนะ
นี่คนที่เริ่มใหม่นี่เราควรจะต้องระวังไม่ให้หลังงอตรงนี้ใช่ไหมคะก็คือต้องแบบ
ใช่ครับใช่ใช่ถูกต้อง ใช่ครับ
ยืดตัวให้ตรง
ล็อกไว้นิดนึงใช่ครับตัวให้ตรงไว้นะครับทีนี้จะเพิ่มความเข้มข้นในการฝึกนะครับพี่ปุ๋ยลักษณะท่าเตรียมคล้ายๆเดิมนะครับตามออกไป
ค่ะ
ทีนี้เราจะไม่ดึงนะครับแต่เราจะเตะขึ้นทั้งท่อนนะครับลองดู
ค่ะ ก็คือขาตรง
ใช่ครับงอเข่าเล็กน้อยล็อกไว้นะแล้วเตะขึ้นมาทั้งอันอย่างนี้ครับ1ช้าๆ2เห็นไหมครับ ชุดที่แล้วก็คือเราดึงเข่าแต่นี้เราเตะขึ้นมาทั้งท่อนก็คือใช้กล้ามเนื้อของขาเนี่ยในการเป็นเวทน้ำหนักนะครับ4ดีหายใจเข้าขึ้น5 6ดี7ดีมากครับ8ดี9ขออีก3 ครั้ง2 ครั้ง อีกครั้งหนึ่งครับอีกครั้งหนึ่งครับอึ๊บ เก่งมากเป็นไงบ้างครับพี่ปุ๋ย
ตึง
หนักขึ้นไหมหนักขึ้นกว่าท่าที่แล้วนะ
<laughs> หนักขึ้น ตอนแรกไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่
ใช่ครับเห็นไหมครับก็คือปรับองศาขาแล้วก็รูปแบบการฝึกทำให้หนักหน่วงได้แล้วนะครับ
ยังเบา
สำหรับท้องล่างทีนี้สำหรับสาวๆนะครับอยากมีร่อง11นะครับหรือท้องด้านข้างนะครับ ท่าคล้ายกันเลยนะครับแต่ว่าให้เอียงตัวนิดนึงเนาะเอียงตัวนิดนึงนะเป็น leg raise เหมือนกันแต่ว่าให้บิดนะครับเป็น side leg raise นะครับลองฝึกดูครับมา ท่าที่เปลี่ยนไปก็คือจะเอียงตัวเล็กน้อยนะครับลักษณะการจับ position คล้ายๆเดิมนะครับทีนี้เตะขาขึ้นอึ๊บงอเข่า1เห็นไหมครับอย่างนี้จะทำงาน2รู้สึกไหมครับพี่ปุ๋ย3ตรงนี้ครับ4ดียกมานิดนึง5ดีครับ 8ดีมากครับหายใจเข้าขึ้นหายใจออก9 10ขออีก2ครั้ง11โอเค อีกข้างหนึ่งครับ
รู้สึกว่าถ้าเรายิ่งขึ้นสูงมันจะยิ่งโดด
ก็ยิ่งโดน ใช่ครับถูกต้องลักษณะการทำงานก็คือกดเข้าหากัน
อืม
ใช่ไหมครับ
ให้มันบีบเขา
ใช่ครับบีบเข้าหากันอีกฝั่งหนึ่งครับพี่ปุ๋ย เพื่อนๆมาดูฝั่งนี้ครับ ปึ๊บ1 2 3เห็นการทำงานไหมครับเนี่ยกล้ามเนื้อบริเวณนี้ครับ oblique นั่นเองนะครับ หรือท้องข้าง หายใจเข้าขึ้นหายใจออก ดีมากครับพี่ปุ๋ยดีมากครับ ดีโดนเลยโดนเลยโอเค โดนไหมครับ
โดน
เป็นไงบ้างครับสำหรับท้องล่างแล้วก็ท้องด้านข้างนะครับต่อไปขาดไม่ได้เลยนะครับเป็นท้องด้านบนนะครับหรือว่าเริ่มมาจากที่แบบคนอยากเห็นซิกแพคเนี่ยท้องตัวนี้จะเห็นก่อนเพื่อนเลยพี่ปุ๋ยนั่งนี้ครับ แล้วก็ค่อยเอนลงมาครับ นอนลงมาเลยนอนลงมาเลยช้าๆสำหรับมือใหม่นะครับให้ชันเข่าไว้เท้าเหยียบพี่ปุ๋ยเอามือแตะขมับครับ สำคัญนะครับห้ามโก่งคอนะครับหรือว่าเกร็งคอนะครับให้หน้ามองเพดานไว้นะครับและเริ่มฝึกก็คือเขม่าท้องเข้ามาเล็กน้อยครับ ยกตัวขึ้นนะครับหายใจออก1 12 ครั้งครับพี่ปุ๋ย2การทำงานคือท้องด้านบนครับ3ดีหายใจเข้า ช้ากว่านี้นิดนึงอึ๊บ ดีช้าๆครับขึ้นมา ดี ดีครับ ดีมาก อึ๊บเราจะฝึกอยู่ที่10 ถึง 12 ครั้งนะครับ ดีจะเป็น 3 ถึง 4 เซตก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับความแข็งแรงนะครับ โอเค โดนไหมครับพี่ปุ๋ย
โดน
ทีนี้เมื่อกี้สำหรับเบสิกนะ ทีนี้เราอยากให้มันยากขึ้นหรือว่าเข้มข้นขึ้นนะครับ อีกนิดนึงครับพี่ปุ๋ยเราจะลักษณะท่าคล้ายๆเดิมนะ ยากขึ้นในที่นี้หมายถึงว่ามันจะมีการทรงตัวมาด้วยนะครับก็คือลอยขาขึ้นครับ อย่างนี้นะครับ แล้วพับหัวเข่าเล็กน้อยครับ แล้วขาไขว้กันไว้ ขานี้ตั้งตรงนะครับลักษณะท่าคล้ายกันแขม่วท้องล่างไว้นิดนึง และกดขึ้นมา อึ๊บ หน้ามองสูงไว้ครับขึ้นมา 1 2 3ดี 4ดีมากครับ5ดีมากอึ๊บ6ดีครับดี7เก่งมากเก่งมาก8ดี9 10 2 ครั้ง ครั้งหนึ่งครับ เก่งมาก เป็นไงบ้างครับพี่ปุ๋ย จะหนักมากขึ้นใช่ไหมครับ
อันนี้หนักมากขึ้น
เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆทางบ้านลองนำไปฝึกดูนะครับกล้ามเนื้อท้องจะได้ fit and firm นะครับเหมือนพี่ปุ๋ยเลยนะครับแล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ